สวัสดีครับวันนี้หมารวยผ้ามาตามในทางของปู่วาปีเด้อนะครับในงวดก้อนเพิ่นให้เข้าสองหกหกสองนะครับงวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับสำหรับเลขเพื่อนบ้านฝั่งลาวเด้อนะครับวันนี้ลองไปติดตามปู่ให้มาตัวใดลองไปติดตามกันเลยครับ การรับการรับปู
ค่ะ
ไปเนาะนี่เนาะ
หมอรวยครับ
โอ้ถามจังวัดจังไหนเนาะ
อันปูอันว่า อัดคลิปแล้วปูเนี่ยกลับมาก็ไม่ตุ้ยแล้วไม่ตุ้ยมาแล้ว
บ่
แต่เลยจะอัดคลิปอยากอยากได้เสียงปูดอกเอฟซีพนักอีเซียถือ
โอ้ ได้ได้อัดไปก่อนลุงอันลุงมันได้อัดเลยเนาะ
บอกครับเดี๋ยวว่าอยากได้เสียงปูเนี่ยแหละเลยเป็นตุ้ยมาพอดีก็เลยขออนุญาตโทรหาปูนี่แหละ
โอ้ แม่ตุ้ยมากหรอแม่ตุ้ย
ครับหรือก็พอลี่แล้วพอลี่คว้าจะแล้ว
ค่ะมาแล้วค่ะ
ว่า ไปเป่าครับแพ้คนนี้เราก็เสียดอกคนนี้
เอานักเป่าใช่
เบาแล้วอาจารย์พอลี่แล้ว ต้องเอาใจแล้วจะน้อยเด้อ อ่า ที่ผมว่าแมนมีผัวเด็กเอาใจได้ผัวเฒ่าเอาใจ
ต้องต้องติดต่อยี่ยันไปหัวหัวยันนั่นเลย
ครับมักน้ำปูน้าแล้วตกลงดีนะพอลี่
เออวันนี้เราออกดีก็
ครับผม อันปูให้ก้อนก้อนนะปูเนาะ
จะ มาแล้ว
ปูให้ก้อนเป็นเด่นสองเขาสองหกหกสองนะปู
อะไรก็ แมน
สุดยอดเลยครับปูครับ อ่า
วันนี้ไงวันนี้ให้หมอหลวงไปหาปูว่าแม่นบอก
ออก สองแปด
ให้อาคู่ครับปู
แมนอ่าให้แล้วเนาะ
ครับผม
ผู้ใดก็มาเป็นไรโชคกันมาเด้อกดไลค์กดแชร์ หมอหลวยพารวยไงเด้อ
ครับโอ้เดี๋ยวเอฟซีโชคหมานก็คงจะได้
อ่า เออ
ถวายชากาแฟปูเนาะพ่อได้ฉันนำปนะ
แมนแต่ว่าก็ต้องไปบอกบุญบอกว่าแต่ว่าเป็นยกช่อฟ้าวันที่ที่เจ็ดบุญกฐินนู่นนี่
ครับ โอ้ฝากสิบเจ็ดบ่ปู
ไปยกช่อฟ้าวันที่ที่เจ็ด
ปูทางจังหวัดใดครับผมไกลวะ
ออกพรรษาแล้ว ใช่กว่า
ปูจังหวัดใด
อยู่ที่ร้อนอย่างไงอยู่อำเภอน้ำโสมอย่างไร
น้ำสมบ่ปูไม่เคยไปไกลวะเนาะ
อยู่อำเภอน้ำโสมอยู่อำเภอน้ำโสมบ้านหยวกน้อยหมู่สองเฮานี่ละ แต่ว่าบ้านปูเนี่ยอยู่สารคามปูว่าจำมันษาอยู่ที่
โอ้ยหมายเราไกลกันเดี๋ยวนะปูเนาะ ครับครับจังไหนปูก็ได้นะปูเนาะเดี๋ยวหามีโชคไม่ใช่จังใด
แมนอยู่สารคาม ครับ
กะจีคึดหาที่เราปูได้ซอยเราปู
เออเอาได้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 เงี้ยอันหมอรวยเอาเอาจังที่เนาะ
ครับ ครับผมสำหรับปูเนาะ
ที่กับมาต้องเล่าก็ขอให้โชคให้ลาภมีใจเด้อแล้วก็ขอให้ครอบครัวพอนี่แม่ตุ๋ยหมอรวยจะมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น
สาธุ
ค่ะ
ใกล้จะ
ครับ
สาธุ
ออกพรรษาแล้วให้ร่ำร่ำเรื่อยๆเด้อกับสาธุเจริญพ
ครับปูครับ
สาธุให้
ร
ให้
สมความปราร
หมอรวยกับแม่ตุ้ยครับเอฟซีมีภาษาอะไรซอยปูเด้อครับผม ครับคอยช่วงน้ำปูเนาะครับจากนี้ฮอด
เอาเอา
ฮอดเมื่อคงจะได้โชคเรื่อยๆนะปู
ได้ได้เงินได้อยู่
ครับผมครับการนมัสการครับเดี๋ยว ขออนุญาตโชว์ตัวเลขเนาะที่ปูให้มาเนาะแม่ตุ้ย
ค่ะ
ปูมันให้มาแล้วเด้
ค่ะ
พอดีถามแม่ตุ้ยท่านได้มาก็เลยอันก็เลยจดถ่าไว้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเลขปูมาให้บ่หลายคือเก่า
ค่ะ
ตอนก่อนมันปูให้มาแล้วเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ก่อนที่แม่ตุ้ยจะมาเพิ่นเลยให้โทรมาบอกหมารวยก่อน
ค่ะ
หมารวยก็เลยเออ เอานะแม่ตุ้ยถามแม่ตุ้ยมาก็เลยพอดีโทรหาปูมานี่ล่ะ
ค่ะ
พ่อได้พี่น้องได้ยินเสียงปู
ค่ะ
ก็สิได้บั่นใจกันเนาะ
ค่ะ
ว่าเออปูให้มาแล้วตัวใด
ฟังเสียงจากเพิ่นเนาะ
เออแต่ว่าตัวเพิ่นบ่ได้บอกเพราะว่ามันเพิ่นโทรมาบอกแล้ว
ค่ะ
จดไว้แล้วนะครับ
จดไว้แล้วเลยบ่ทันน่ะถ่าย
ตอนในท้ายวันนี้แม่ตุ้ยมาแล้วก็เลยโทรถามปูจังหน่อย
ค่ะ
พี่น้องได้ยินเสียงปูก็สิมั่นใจขึ้นเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอานะครับวันนี้เขาก็สิโชว์ตัวเลขเด้อแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอานะครับสำหรับเลขปูเด้อนะครับ ให้มาเป็นวิ่งหกเด้อครับเด้อ นะ อ่ะ
อืม
ให้เป็นมาเป็นวิ่งหกนะครับ วิ่งหกก็ให้หกให้มาหกศูนย์หกสี่สี่สองเก้าเจ็ด แล้วก็ศูนย์สี่เนาะ
ค่ะ
สำหรับเลขปูเด้อนะครับนี่มีเลขหาตัวงวดนี่เด่นที่สุดคือวิ่งหกเด้อนะครับ ปูให้วงมากคือหกสี่ กับ ศูนย์สี่เด้อนะครับเป็นเลขลาวพัฒนาเนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบสองกันยายนหกแปดคือวันจันทร์เท่านี้ล่ะ
ค่ะ
มื้ออื่นมื้ออื่นมั้งเนาะ
ค่ะ มื้ออื่น
อืมก็ถือว่างวดแรกผู้ให้กับเขามีโชคเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมผู้ว่าก็ซั่นได้เว้าหยังดอกก็สิมีงานยกช่อฟ้าในประมาณวันที่สิบเจ็ดตุลา
ค่ะ
นะครับพี่น้องผู้ใดโชคหมานน้ำปูนะครับอยาก ร่วมสมทบนะ
ค่ะ
งานบุญยกช่อฟ้าเด้อนะครับ
ค่ะ
ก็จะค่อยว่ากันเนาะให้มีโชคจากผู้ก็ติดต่อมาได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ทางหมารวยกับไปตื้อขอเป็นสะพานบุญให้ผู้นำ
ค่ะ
สำหรับแนวทางของปู่วาปีเด้อนะครับ ให้วิ่งหกนะครับประมาณนี้แหละนะครับ
ค่ะ
ให้โชคให้มานสุขุสุขคนตัวสำหรับปูเนาะ
ค่ะ
มีน้ำจิตน้ำใจปูแล้วก็ บ่วางหยังดอกมันมีแต่พี่น้องโชคหมานปูก็ดีใจแล้วว่า
ค่ะ
เออหมอรวยก็ถือว่า เอามาลงหาแรกกันโชคหมานเลยนะครับสำหรับปู
ลงครั้งแรกเพิ่นก็นั่นเลยเนาะ
อืมปู่วาปีเนาะ
เลขเพิ่น ค่ะ
ครับก็สุดยอดดีเลยนะครับ แต่ว่าแนวทางเขาก็ได้มาแล้วเนาะ
ค่ะ
มีแค่หาครูเด้ไม่ตื้อว่าหลาย อืม
เลขเพิ่นก็บ่หลายตัวเนาะ
โอ้ยเพื่อนอืมว่าหลายเด้เนาะเพิ่นก็สิมี
มีห้าคู่ ค่ะบ่หลายเลย ห้าคู่
เล่นง่ายเนาะ
ค่ะ
บ่ได้มักติดหกกันเนี่ยตัวใดมีหกเล่นเบิดล้วน
ค่ะ
ก็ระวังเนี่ยเก้าเจ็ดกับกับหกเก้าหกเจ็ดนำเนี่ยก็ได้เห็นว่าล่ะ ผู้มักว่าล่ะเนาะ
ค่ะ
เอาคือบ่วงหกสี่
อืม
นะฮะ ปู่ก็วงให้มาพร้อมเลยถามปู่ว่าพี่ตัวเน้นบ่ปู่ อ่า
อยากมา <chuckles>
<laughs> มันจะเล่นมันอยากมีหมู่
อือฮึ
น้องปอนยังว่าเล่นน้ำเนาะนะครับ
ค่ะ
อ่า
อยากมามันรนอยู่
แต่ว่าเฮาก็ได้มาแล้วนะครับแนวทางอืม
ค่ะ
ถือว่าชัดเจนนะเรื่องตัวเลขเนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอากะ <laughs> อ่านะครับเสียงนางผ้าเอิ้นลูกไส้ ไอ้เก่งมาบอกเลขนะนะ เออบอกเลขไว้ว่าออกกล้องเด้อน้องปันเนี่ย <laughs> ลูกไส้เมื่อกี้ก็บอกเลขเรื่องมันเนี่ย เพิ่นบอก สี่ ห้าสาม แต่ว่าท่านลงให้จักเทียอยู่
ค่ะเดี๋ยว
ว่าพอได้ยินก็ลองมาเด้อครับรัฐบาลไทยเนาะ
ค่ะ
น้องปอนบอกเลขไม่ต้องงวดพุ่นละ
ค่ะ
สี่ห้าสามเด้อนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะลงคลิปต่างหากของน้องปอนอีกคลิปหนึงเนาะ
แยกเป็นต้นต่างหาก
เอออันนี้ก็บอกให้ฟังซื่อดอก
ค่ะ
เออเพิ่นอยากออกกล้องเพิ่นนำถามเพิ่นก็ว่าแต่หาหกหาหกพุ่นนั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นบอกเมียมันต่างหากแล้ว
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นเด็กน้องปอนเนาะบอกสู่ฟังเนาะ พอได้เวลาเอาคุยกันพอได้เวลา เออเอามาโชว์ตัวเลขเข้าอีกทีหนึงในตัวเฮา แล้วเลขปู่วาปีเด้อนะครับ อืม เลขปู่วาปีนะครับให้งวดแรกเขาเลยนะครับงวดก่อนเขาสองหกหกสองเนาะ
ค่ะ
วันนี้ผู้ให้วิ่งหกคือเก่านะครับวิ่งหกนะครับให้มาหกศูนย์หกสี่สี่สองเก้าเจ็ด
ค่ะ
ศูนย์สี่นะครับหก
ค่ะ
เก้าเจ็ดนี่ระวังหกเจ็ดนำเด้อนะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าผู้บ่ได้กลับหัวให้ดอกมาเลยบอกก็คือ
ค่ะ
หาพี่น้องมักนำเด้อนะครับ
ค่ะ
เอาให้โชคให้มานสำหรับแนวทางของ ปู่วาปีเด้อนะครับโชคๆมันมาทุกคน
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณหลายๆนะครับติดตาม
ค่ะ
รับชมเดี๋ยวฮ้อนไปมืองานบุญยังไงตั้งคอย
ค่ะ
ร่วมสมทบกับปู่เนาะ
ค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี